ตะเล เมื่อพูดถึงการปล้นเราจะนึกถึงเรื่องราวที่มันร้ายแรง เรื่องราวที่มันมีตัวประกัน มีอาวุธต่างๆนานา และที่สำคัญเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายอย่างแน่นอน แต่ทว่าทุกศึกย่อมมีความผิดพลาด เรียกได้ว่าเลิกปล้นเถอะครับ อายเขา และมันจะน่าอับอายขายขี้หน้าสักแค่ไหน งั้นไปดูกันเลยดีกว่ากับ สิบ คลิปโจรปล้นสุดเฟลที่น่าอายสุดๆ ตลกสุดๆ จะมีคลิปไหนกันบ้าง ไปดูกันเลย สิบ จะไปต่อหรือพอแค่นี้หืม เรามาเริ่มคนแรกกับพ่อหนุ่มโจรคนนี้ ที่เขาได้ตั้งใจเอาไว้ว่าจะมาปล้นอย่างเต็มที่ เพราะว่าลูกพี่แกเนี่ยพกปืน และเดินเข้ามาอย่างเท่ แต่ทว่า ปืนของลูกพี่เนี่ยมันไม่รักดีนะสิ อีปืนกลับใจ เรียกได้ว่าในสถานการณ์นี้ต้องพูดเลยว่า
สิไปต่อหรือสิพ่อสำนีเว้ามาตี
และสุดท้ายลูกพี่แกก็
Run.
เห็นนะสิครับ จะอยู่ต่อทำไม แม่วิ่งสมดคาบความเป็นโจรเลยนะครับเนี่ย เก้า น้องเป็นหมา น้องจะเดินอยู่ใหญ่ เห่าสิ เรียกได้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนกลางวันแสกๆ เมื่อมีผู้มิประสงค์ดีกำลังที่จะสะเดาะกุญแจบ้านหลังหนึ่งอยู่ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็ได้มีน้องหมาที่คอยเฝ้าบ้าน คอยเห่าโจร แต่ในขณะนั้นน้องหมายังคงงงๆอยู่เลย ว่าเอ๊ะ มึงมาปล้นบ้านกูตอนนี้หรอ น้องก็เลยยังไม่ได้ทันเห่า แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น แม่เรียกได้ว่าสุดพัง คือพังจริงๆ พังไปยกแผงไปเลย และสิ่งที่น้องหมาทำได้นั้นก็คือ วิ่ง และสิ่งที่โจรทำได้นั้นก็คือ วิ่ง เรียกได้ว่าทั้งหมาทั้งโจรก็วิ่งตกใจกันและกัน เจ็ด คนเดียวหัวหาย สองคนเพื่อนตาย สามคน มันจะไปเหลืออะไรล่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึก โดยมีชายหนุ่มวัยกลางคนสามคน แต่งตัวกันอย่างมิดชิดปิดอย่างแน่นหนา ไม่มีใครรู้แน่ๆว่าเป็นใคร ขับรถมอเตอร์ไซค์มาด้วยกัน แน่นอนว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น ในขณะที่กำลังทุบประตูหน้าร้านอยู่ดีๆ แต่ โดนเข้าไปเต็มๆ และคนขับรถที่รออยู่คือคงจะคิดว่า
สิไปต่อหรือสิพ่อสำนีเว้ามาตี
และในสุดท้ายลูกพี่ก็ได้เลือก
Run.
และเพื่อนที่สลบอยู่ก็โดนทิ้งไว้กลางทางแบบนั้น
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
หก เกม เกมที่แอดกล่าวถึงมันไม่ใช่เกมมือถือ มันไม่ใช่เกม พี ซี ไม่ใช่เกมเล่นกดๆนะ ถ้ายังงงอยู่ไปดูกับเหตุการณ์นี้เลย โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ประเทศไทย ณ ร้านทองแห่งหนึ่ง โดยมีชายวัยกลางคนสวมใส่เสื้อสีเทาที่กำลังมีท่าทีที่จะเข้ามาซื้อทอง ตอนแรกๆเนี่ยลูกพี่แกก็ได้ลองๆจับๆใส่ๆดู แต่จู่ๆ
Run.
แต่ด้านไปติดที่ประตูมันล็อกซะก่อน โดยเพื่อนๆสามารถสังเกตความนิ่งของเจ้าของร้านได้ แม่เรียกได้ว่าเจ้าของร้านเนี่ย น่าจะรู้ว่าคนนี้ต้องมาปล้นแน่ๆ เพราะล็อกประตูไว้ตั้งแต่ก่อนที่โจรจะวิ่งซะอีก สรุปสุดท้ายคือ เกม ติดคุกหัวโตไปเป็นที่เรียบร้อย ห้า ไม่เอาก็ได้ เหตุการณ์นี้เป็นการปล้นจักรยานต่อหน้าต่อตา เอ๊ะ จะพูดว่าต่อหน้าต่อตาก็ไม่ใช่ เพราะว่าปล้นคามือคาตาไปเลยทีเดียว เอาจักรยานมานี่นะ จะปล้นแล้วนะ
โอ้ไม่ไม่ไม่ได้
ปล่อยมือสินางป้า จะปล้นจริงๆแล้วนะ
โอ้ไม่
และเหตุการณ์นี้ก็ใช้เวลาไปนานโขล จนกระทั่งอีโจรเหนื่อยที่จะปล้นจักรยาน และก็เดินหนีไปแบบง่ายๆ แบบนั้นเลยแหละ
มันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอมก็เพราะ
สี่ สุดพัง โดยเหตุการณ์การปล้นครั้งนี้เกิดขึ้นกลางดึก โดยมีชายวัยรุ่นคนหนึ่งที่พยายามจะเปิดประตูหน้าร้าน เพื่อที่จะเข้าไปปล้น แต่สรุปสุดท้าย ประตูดันพังเข้ามาทับแตกไปหนึ่ง สาม ฝันสลายเพราะน้องขาเป๋ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกา โดยมีคู่รักคู่หนึ่งได้พยายามทำการย่องเบาเข้าขโมยกล่องพัสดุที่มาส่งอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง แต่สรุปสุดท้ายก็อย่างที่เขาว่าไว้ เวรกรรมมันเร็วยิ่งกว่า ห้าจี ขโมยไปปุ๊บ กรรมตามสนองปั๊บ เรียกได้ว่าขานั้นจะกระเพกกระเพกไปนานพอสมควร
มันช่างน่าอายน่าอาย
สอง ทำอะไรอ่ะ และวันนี้ก็คือวันชิลๆของโจรหนุ่มคนหนึ่ง ก็เลยออกมาปล้นแบบชิลๆ โดยไม่มีแผนอะไรมากมาย ก็แค่ทุบกระจกรถแล้วก็ปล้นของไปแบบง่ายๆ แต่
Oh no, oh no, oh no, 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 no.
แต่ใช่ว่าการเป็นโจรมันจะทำอะไรไปเข้าเป้าสักทุกอย่าง แม่โดนไปเต็มๆหน้าแบบนี้หนึ่ง ฝันสลายเพราะอ้ายขับชน โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง โดยปั๊มนี้จะเป็นปั๊มแบบบริการตัวเอง ซึ่งเจ้าของรถเนี่ยต้องลงมาเติมน้ำมันด้วยตัวเอง นั่นจึงทำให้เจ้าโจรร้ายฉวยโอกาสนี้ไปขโมยของจากรถแบบเนียนๆ ซึ่งมันก็เนียนจริงๆแหละ จนเจ้าของรถไม่รู้สึกตัวเลยสักนิด แต่ทว่าแม่ ก็อย่างที่แอดได้บอกไว้ว่าฝันสลายเพราะอ้ายขับชน เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับคลิปนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้หาด้วยนะ อยากให้แอดทำคลิปแนวนี้อีก อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลย และเจอกันคลิปหน้า Happy New Year สวัสดีครับ